สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทางไอร์แลนด์จ้ะวันนี้ก็เวลาเช้าเช้าเนาะประมาณ 11โมงกว่าแล้วจ้ะ ฝนข้างนอกก็ฝนตกทุกวันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะก็เหมือนเดิมเนาะ ตั้งคลิปทีไรก็จะมีแต่ฝนตกจ้ะเพื่อนๆก็เลยตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนเนาะ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้ก็จะ มาเตรียมตัวพับกระเป๋าจ้ะ นะจะกำลังจะไปเที่ยวกันเนาะไม่ใช่กำลังหรอกอีก 2-3 วันนั่นแหละ แต่ว่ามาดูสิ่งของที่เราเตรียมที่จะเอาไปด้วยเนาะ ก็ อย่างที่เราเคยพูดให้ฟังว่าเราลา พักร้อน2อาทิตย์ เนาะ ก็เลยวันนี้จะมาเช็คกระเป๋าแล้วก็สิ่งของที่เราจะเอาไปจ้ะก็มี เช็คเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะเสื้อผ้าไม่กี่ตัวจ้ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาเสื้อผ้าจากประเทศไอร์แลนด์ไปใช้ที่ประเทศอื่นได้เนาะ คือประเทศไอร์แลนด์นี่ก็คือจะหนาวแล้วก็ฝนตกตลอด ส่วนมากเสื้อผ้าก็จะเป็นแบบพวกนี้กางเกงขายาว พวกเสื้อมีกันหนาวจ้ะ แต่ก็รื้อได้ก็เป็นพวกกางเกงขาสั้นนิดหน่อยจ้ะ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะไปซื้อ ที่นู่นเนาะ เพราะว่าอากาศเขาอาจจะ ดีกว่าประเทศไอร์แลนด์จ้ะ เพราะว่าประเทศไอร์แลนด์นี่ก็คือฝนตกตลอดจ้ะ วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 12-13 องศาฝนก็บอกว่า100%เนาะ raining 100% จ้ะ โอเค ก็เลยวันนี้ก็จะมา เช็คกระเป๋าหรือว่าเช็คเงิน ที่ เงินทิปที่เราได้มาแล้วก็เอาไปหยอดหยอดกระปุกจะเอาไปใส่กระปุกเนาะทั้งประเทศ ประเทศที่เราจะไปก็คือประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละจ้ะเพื่อนๆจาก ของประเทศอิงแลนด์จ้ะเราจะไปเที่ยวประเทศอิงแลนด์เนาะเพราะว่า มีไอเดียอยากจะไปที่ประเทศอื่นเนาะอย่างในสเปนเราอยากไปมากเลย แต่ว่าเราจองตั๋วคือตั๋วเราไม่ได้จองตั้งแต่เริ่มต้นเนาะมันก็ตั๋วช่วงนี้จะแพงมากเลย เท่ากับตั๋วที่เรา กลับไปที่เมืองไทยเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ไอ้ค่าโรงแรมค่าอะไรมันก็แพงเนาะ ส่วนไอ้ที่ประเทศไอร์แลนด์นี้ก็จะประเทศอังกฤษนี่ก็แพงเหมือนกัน แต่ว่ามันจะถูกกว่าที่เราจะไปสเปนหรืออิตาลีเนาะก็ สรุปแล้วเราก็จะไปพักผ่อนประเทศไอร์แลนด์อิงแลนด์สัก นิดหน่อยจ้ะดีแล้วพอดีนี่เลยจ้ะอันนี้เป็นเงินเหรียญที่ เขามาพักเนาะอันนี้ก็ไม่ใช่แค่วันเดียวก็คือหลายวันนะเวลาหลายครั้งมากเลย เป็นปีๆแล้วน่าจะได้นะ เราเอามาเราก็เอามาหยอดหยอดเนาะยังไม่มีเวลาได้ไปที่ ประเทศอังกฤษเนาะคือเคยไปจะไปนานแล้วเนาะประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนาะ แต่ปีนี้เราก็เก็บได้มาเราก็จะไปจ้ะนี่จ้ะอันนี้จะเป็น เราไม่ค่อยรู้จักเงินประเทศเขาเท่าไหร่เนาะแต่ว่าจะเอาไว้ให้เพื่อนๆโชว์เพื่อนๆดูเนาะอันนี้จะน่าไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้รู้ว่า1พาวเนาะ ส่วนอันนี้ใหญ่กว่านี้น่าจะเป็น2พาวหรือเปล่าไม่เห็นเขาเขียนอะไรเลย ถ้าเป็นประเทศไอร์แลนด์นี่เขาจะเขียนให้ชัดเจนแล้วว่า2พาวเนาะ แต่ต้องเอาไปถามแฟนจ้ะ อันนี้ก็ 50p 50p นี่ก็จะมองเห็นชัดมากเลยนะ นี่ 50p 5p อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ประเทศอังกฤษเหมือนกัน 2p หรือเปล่า นี่จ้ะ เงินแดงเขาก็ยังมีนะ เงินแดงประเทศ ถึงอยู่แล้วแหละประมาณ 7-8 กิโลเราคิดว่านะ เพราะว่าเราเน้นเวลากลับมา คือเวลากลับมานี่ก็คือ อยากถ้ามีร้านไทยมีอะไรเราก็จะซื้อกลับมาด้วยเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังว่าไอ้ตั๋วเครื่องบินที่เราจองตั๋วไปแค่เพื่อนบ้าน แล้ว สายการบินที่เราไปนี่นั่ง กี่ชั่วโมงถึงเนาะประเทศไอร์แลนด์ อังกฤษไอร์แลนด์ to England จ้ะ แล้วก็สรุปแล้วก็โอ้โหได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะอันนี้ 50p ก็ เยอะอยู่จ้ะ นี่ 50p อันนี้ต้อง เมื่อวานนี้เราไปแลกเงินที่ธนาคารมาด้วยจ้ะนะเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังว่า rate ได้เงินเท่าไหร่แต่เราชอบมากเลย แต่อันนี้เป็นเงิน 5 พาวจ้ะเพื่อนๆดูสิอันนี้เป็นเงินทิปจ้ะนะได้อาทิตย์ที่แล้วจ้ะ รู้ได้ไงว่าเราจะไปที่ประเทศอังกฤษเนาะนี่จ้ะ เราจะไม่ค่อยสนใจ เกี่ยวกับเงินของประเทศอื่นเท่าไหร่นะ <coughs> ว่าหน้าตาเงิน ของประเทศแต่ละประเทศเป็นยังไงเนาะแต่ที่เราเน้นๆก็คือประเทศไอร์แลนด์จะ คือเราคิดว่า เงินแต่ละใบของเขาดูจะสวยงามเนาะถ้าใบใหม่ๆนะแต่พอเราไปแลกจากเงินธนาคารจาก เงินของเพาที่ธนาคารเพื่อนๆเหลือเชื่อเลย แบบ สีสวยสดใสมากเลยจ้ะเพื่อนๆนะอันนี้เป็นครั้งแรกเพราะปกติเราก็ไม่เคยสนใจอยู่แล้วเนาะนี่จ้ะ แบบสีม่วงอมขาวชมพูม่วงแบบสีเขาสดใสมากเลยจ้ะเพื่อนๆนะดูสิ แต่เราก็คือโชว์คนที่ไม่ค่อยเคยเห็นเงิน พาวเหมือนเราเนาะแต่สวย นี่จ้ะ สวยมากเลยเราเห็นโอ้ ขนาดเงินนี่จ้ะขนาดไอ้นี่5 ยูโรแบบสีสันก็ทำสีสันได้สวยจริงๆจ้ะ ดูสิเพื่อนๆเราก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเหลือเชื่อจริงๆ บางทีเงินยูโรที่นี่เราชอบแค่แบงค์50กับ แบงค์20เนาะ หรือว่าเป็นแบงค์10เป็นแบบใหม่ๆเนาะเราชอบแต่อันนี้สีสันก็จะออกสวยเนาะเขาทำสีสันได้สวยมาก แบบสีขาวปน เขียวเนาะอันนี้5 พาวจ้ะ อันนี้เป็น20 พาวเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้มาโอ้อวดนะคืออันนี้ที่เราจำเป็นต้องไปแลกเงินที่ธนาคารเพื่อจะเอาไปใช้ที่นู่นจะเอาแบบฉุกเฉินก่อนเนาะถ้ามัน ขาดเหลืออะไรเราค่อยใช้เป็น ATM แล้วกันนั่นเลยจ้ะแต่จะมาบอกเรทได้เท่าไหร่เนาะ นี่จ้ะ อันนี้เป็น10 พาวจะเพื่อนๆ10 พาวสีสันก็ยังสวยอยู่ มันเป็นพลาสติกนะเนี่ยเราพยายามฉีกเดี๋ยวก็จะฉีกให้ดูนิดหน่อยจ้ะเพื่อนๆจ้ะมันไม่ใช่กระดาษอะ ขอดูหน่อย มันเป็นพลาสติกจ้ะนะ ดูสิ โอ้โห นี่ครั้งแรกได้รู้ว่าเขาใช้เงินแบบเป็นพลาสติกนะมันไม่ใช่เงินกระดาษเพราะว่าเงินยูโรที่นี่เขาฉีกได้ขาดเลยนะแต่เนี่ยเขาใช้ดีมากเลยนะ เนี่ยนะ เป็นเงินพลาสติกจ้ะเพื่อนๆ เหมือนเป็นกระดาษทั่วไปเลยแต่ถ้าไม่บอกเลยจะไม่รู้เลยว่าเงิน นี่จ้ะ ดูสิ ว้าว สวยมากเลยว้าว เหลือเชื่อจริงๆอย่างนี้เป็นพลาสติกนั่นน่ะ ดู นี่เป็นเงินพลาสติกแบบ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปียกเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะอะไรทั้งนั้นจ้ะเพื่อนๆจ้ะเนาะ สุดยอดเลยจ้ะแล้วมาดูเงินที่นี่จ้ะ นะ อันนี้เงิน5 พาวได้จากเงินติปจ้ะก็เลยเอามาหยอดเนาะนี่จ้ะเก่าแก่โบราณ แต่ถ้าใหม่ๆมันก็น่าดูนะแต่อันนี้เป็นเก่ามาก รอยขาดเห็นไหม โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นเงินเราก็เคยโชว์แล้วเนาะอันนี้เป็นเงินดอลลาร์จ้ะเงินดอลลาร์ เราไม่ได้โทษประเทศเขาเนาะแต่เราไม่แน่นคือเงินดอลลาร์เราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่โทษทีนะคนที่อยู่ประเทศอเมริกาโทษทีจ้ะ แต่เราก็เอามาเปรียบเทียบเนาะเงินคือเขามีสีเดียวจ้ะนะ ดอลลาร์จะแบบสีเขียวแบบ รอยขาดรอยหยุดยุ่ยก็มีจ้ะนะ นี่ก็เงินประเทศดอลลาร์จ้ะที่เราได้ติปมาเนาะ โอเคเราจะไม่พูดถึงประเทศอื่นเนาะเราจะ เพิ่งจะรู้นี่จ้ะ โอเค rate ที่เราไปแลกมาเมื่อวานนี้240 246 ยูโรเนาะเพื่อนๆยูโรเนาะเขาให้เรามาคืน 200 พาวจ้ะ เพราะว่าเงินที่นี่จะต่ำกว่าเงินพาวเนาะเงินพาวเขาจะสูง rate เขาจะสูงมากเลยนะ เขาให้เรามา เนี่ย1 ยูโรเราแลกได้เงินพาวได้8นี่จ้ะ ได้82สเตอร์ลิงเนาะ82เซนต์ต่อ82 82 p จ้ะ1ดอลลาร์ก็ไม่ใช่1ยูโรแลกได้82 p 5ยูโรแลกได้4พาวจุด9อันนี้100ยูโรแลกได้81พาว79 p เท่ากับว่าเราเสียไป เยอะเหมือนกัน20กว่า 20กว่ายูโรเนาะ20กว่ายูโร ต่อ100พาว นะเราเสียค่า เขาเรียกอะไรนะค่าแลกเปลี่ยนของยูโรถึงพาวเนาะนี่จ้ะก็เลยมาพูดให้ฟังว่า เงินที่เราได้แลกมาก็อันนี้ก็200เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเงินเหรียญที่เราทำงานสะสมมาก็พอได้ค่า เขาเรียกอะไรนะค่ารถไฟอยู่จากเพื่อนๆ ประเทศเมืองที่เราจะไปนี่ก็จะเป็น เมืองแมนเชสเตอร์จะเพื่อนๆเนาะถ้าใครรู้จักเนาะก็ ช่วยแนะนำหน่อยว่าที่เมืองที่เราจะไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ว่าเรา search ดูก็คือว่าไม่ใช่เราคือแฟนเนาะเขาชอบค้นหา สิ่งที่เขาจะไปอยู่แล้วเนาะก็คือก็บอกว่าแหล่งท่องเที่ยวก็แบบ ไม่ว่าจะเป็นร้านจีนร้านอะไรก็เยอะจ้ะที่เราไปก็คืออยากจะแบบแต่จริงพี่เคยเราก็อยู่อาจจะ ประมาณ50-60กิโลเมตรจากที่นั่นเนาะแต่เราก็คือไม่ได้ไปหาเขาเนาะ เราก็อยู่ใน เขตนั้นจะไป 4-5 วันเนาะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาพูดว่าไป 4-5 วันแล้วค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าตั๋วเครื่องบินเท่าไหร่ ก็อันนี้เราบุ๊กได้ถูกมากเลยนะเพราะว่าเพื่อนที่เขาจะไปถัดจาก อาทิตย์ที่เราจะไปเขาบอกว่าเขาจองตั๋วเครื่องบินได้ ประมาณเท่าไหร่นะ120กว่ายูโรเนาะต่อคน return เนาะ3 วันก็ไป น้อยกว่าเรา3 วัน ไปเข้าไปอยู่แค่3 วันเนาะ นั่นเลยจ้ะ แล้ว เราไป3 คนเนาะลูกสาวอีกคนก็ไม่ได้ไปเพราะ2 คนลูกสาว2 คนก็ไปสเปนเราไปส่งเขาที่สเปนไปส่งเขาที่ airport แล้วก็ ตอนเช้ามาเราก็ไปขึ้น เครื่อง ก็3 คนก็ประมาณตกอยู่ที่ 160จ้ะ160ยูโรเนาะจากโหลดกระเป๋าจากอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ถือว่าแพงมากเนาะเพราะว่า เมืองไอไม่ใช่ประเทศไอร์แลนด์ไปถึงนั่งเครื่องจากประเทศไอร์แลนด์ไปอิงแลนด์ก็แค่ 49 ประมาณกับประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะเพื่อนๆนะชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วเนาะแค่นั้น ประเทศเพื่อนบ้านเนาะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะเราจ่ายตั๋วเครื่องบินไปสองกะ200ไปเลยมันขาดไปสี่แค่4ยูโรเนาะก็ประมาณ7,000กว่าบาทจะสี่คนเนาะ return แล้วก็ไอ ค่าเช่าโรงแรม4คืน 4คืนก็ตกอยู่ที่ เราไม่รู้คำนวณเราไม่ได้ถามแฟนโดยตรงว่า สี่คืนนี้เท่าไหร่สี่คืนนี้ตกวันละเท่าไหร่คืนละเท่าไหร่เนาะแต่ที่รวมๆก็คือ เราเสียไป 430ยูโรจ้ะ หนึ่งห้องนอนเนาะคือ Family Room จ้ะหนึ่งห้องนอน 430 ยูโรก็ตกอยู่ที่ประมาณ 15,000เราก็กะเอาเนาะประมาณ14,000 15,000จ้ะ ต่อสี่คืนก็ถือว่าแพงมากเลยนะ ถ้าบ้านเราเนี่ย15,000 16,000นี่อยู่โรงแรมแบบ five star เลยเนาะ นั่นแหละ หรือไม่ก็แบบได้สองห้องเนาะต่อ อาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะ ก็นั่นแหละมาพูดให้ฟังว่าค่าใช้จ่ายมันก็คือมันแพง อันนี้คือแค่เริ่มต้นเราก็แค่สามคนเราก็หมดไป ก็ถือว่า เยอะอยู่ได้แค่20ยูโรเนาะ20ยูโร return จากตั๋วเครื่องบินก็ไม่แพงเนาะแต่ทุกวันนี้ยังต่ำยังน้อย มีแต่ร้อยขึ้นไปจ้ะลูกสาว เราเขาไปสเปนไปเกี่ยวกับการไปเรียนไปสอน หรือไปแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือน แลกเปลี่ยนภาษากันนะจ๊ะ ไป2อาทิตย์เนาะตั๋วเครื่องบินเขาจองตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่นู่น สิ้นปีเนาะ เขายังจองยังแพงเลย ยังแพงก็คืออยู่ที่ประมาณ เขาเรียกอะไรประมาณ200กว่ายูโรจ้ะเพื่อนๆนะไปสเปนเนาะ return เนาะ200กว่ายูโร300ก็นั่นแหละจ้ะว่าเออคนเราไปไหนมันก็คือช่วงนี้ไปไหนมันก็แพงพอเด็กปิดเทอมแล้วก็ ถ้าเป็นหน้าหนาวเนาะ winter time มันก็จะถูกกว่านะมันก็จะถูกแล้วก็ ประหยัดกว่าจ้ะตอนที่เราไปอิตาลีตอนนั้นก็แบบช่วงใกล้คริสต์มาสเนาะมันก็ถูกคือ ลดแบบครึ่งต่อครึ่ง นั่นเลยจ้ะเพื่อนๆก็เลยจะ มาเล่าสู่กันฟังว่า มาเล่ากันสู่กันฟังแล้วก็มาโชว์เงินพาวจะเราเองก็เพิ่งเห็นครั้งแรกจริงๆ แต่ก่อนในแฟนอยู่ที่อิงแลนด์เราก็เห็นบ่อยเนาะพูดถึงแต่ก็นานแล้วคือว่าเกือบ 20 ปีว่าได้เนาะก็เราก็ไปอยู่ที่นู่นเนาะแต่ทุกวันนี้คือเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับประเทศอิงแลนด์เราก็คือไม่รู้เลยไม่รู้ว่า เงินเขาจะ สูงสุด คือสูงสุดนี้เป็นเท่าไหร่เนาะคือที่เราไปแลกมาเขาก็ให้แต่20 20คือเงินที่สูงสุด น่าจะประมาณ 50 พาวหรือเปล่า หรือเงิน100พาวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะแต่อันนี้เราไม่สามารถที่จะบอกเพื่อนๆได้ก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วมาโชว์ว่า rate การแลกเปลี่ยนเงินยูโรไปพาวมันแตกต่างกันยังไงเนาะ โอเคจากคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้จะเพื่อนๆ